งเวกเตอร์ไปแล้วใช่ไหมพร้อมจะเรียนยัง อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้แล้วนะ การประยุกต์ใช้ การคูณ เชิง เวกเตอร์ นะคะ การประยุกต์ใช้ คราวนี้เนี่ยจากที่เราเรียนไปจำได้ไหมเราบอกว่าการคูณเชิงเวกเตอร์หรือ A cross B เนี่ยสูตรของมันก็คือเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ A คูณด้วยขนาดของเวกเตอร์ B แล้วก็คูณด้วยค่าไซน์ของมุมซีตาใช่ไหมคราวนี้เนี่ย อย่างรถยนต์เนี่ยรถพ่วงรถอะไรก็แล้วแต่ตัวที่รับน้ำหนักทั้งหมดของรถก็คือล้อทั้งสี่ใช่ไหมคะล้อทั้งสี่คราวนี้เนี่ย นักเรียนอาจจะเคยเห็นประสบการณ์ที่นักเรียนเคยเห็นรถที่มันบรรทุกแล้วมันไม่อะไรไม่สมดุลนะ มักจะเกิดอุบัติเหตุอะไรคะ พลิกคว่ำขณะที่มันเข้าโค้งหรืออย่างเช่นจอดนิ่งๆเขาเรียกอะไรคัสซีเหรอมันเดาะมัน บรรทุกหนักหน้าแหงนอะไรแบบนั้นหรือครูเห็นเนี่ยอย่างตอนเวลาที่นักเรียนเลิกเรียนน่ะนักเรียนขึ้นรถสองแถวอะนักเรียนไปยืนท้ายหนักๆมากๆอะ มันจะไม่ balance และล้อหน้าจะทำไมล่ะคะ ล้อหน้ายกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของแรงบิดที่เราเคยยกตัวอย่างคราวที่แล้วเรื่องประแจไปนั่นแหละ คราวนี้เนี่ย ในการประยุกต์ใช้ในเรื่องของการคูณเชิงเวกเตอร์ที่ตัวอย่างที่ครูจะทำให้ดูวันนี้เนี่ยก็คืออย่างเช่นเรื่องของคานเรื่องของสมดุลนะคะสมมุติเนี่ยจุดตรงเนี้ยที่ครูชี้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจุดอะไรคะ จุดกึ่งกลางหรือในที่นี้ก็คือเรียกว่ามันเป็นจุดหมุนนั่นเองจุดที่มันจะหมุนซึ่งอันเนี้ยจุดหมุนอันเนี้ยถือว่ามันยังไม่คมเท่าไหร่ถ้าคมกริบมากๆคือหมายความว่าปลายเข็มแบบนั้นเลยเป็นจุดหมุนที่เป็นไงเล็กมากๆแต่อันเนี้ยมันยังมีระยะใช่ไหมเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าไม้บรรทัดเนี้ยยาว1เมตรคือยาว1เมตรจริงๆอะแหละของจริงแล้วถ้าสมมุติว่าไม้บรรทัดน่ะเนื้อมันสม่ำเสมอมาก ครัววางไปตรง50เซนติเมตรเนี่ยเอาวางไว้ตรงช่อง50เซนติเมตรเนี่ยมันก็คือมีความอะไรคะมีความ balance ใช่ไหมพอดีซ้ายขวาใช่ไหมสมดุลคราวนี้ครูมีเนี่ยวัตถุที่ครูรู้ค่า ครูรู้ค่าของมันโดยการอ่านจากฉลากเขาบอกดินน้ำมันก้อนเนี้ย4ออนซ์คือ114กรัม114กรัมใช่ไหมคะแต่ครูมีไอ้สิ่งเนี้ยที่ครูไม่รู้อะไรไม่รู้มวลของมันเสร็จแล้วครูก็ไม่มีตาชั่งด้วยไม่มีตาชั่งไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ครูจะทำอย่างไร ให้ครูรู้ค่าของวัตถุชิ้นเนี้ยที่ครูไม่ทราบอะไรคะ ไม่ทราบน้ำหนักไม่ทราบมวลของมัน ก็คือใช้วิธีการสมดุลใช่ไหมครูก็เอาไอ้วัตถุก้อนสีเขียวเนี่ยเป็นไงคะ ใส่เข้าไปทางฝั่งนี้ ใช่ไหมคะใส่เข้าไปทางฝั่งนี้ เสร็จแล้วไอ้นี้ครูก็ใส่เข้าไปทางฝั่งขวา อย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันทำไมกัน ให้มัน balance กัน ใช่ไหมให้มัน balance กัน เสร็จแล้วครูก็อ่านค่าใช่ไหมคะครูก็อ่านค่า สมมุติอ่ะฝั่งนี้ ไอ้วัตถุตัวเนี้ย กระดาษกาวของครูเนี่ย มันก็จะมีน้ำหนัก น้ำหนักภาษาอังกฤษก็คือ weight ใช่ไหมคะ weight ก็คือเป็นปริมาณเวกเตอร์อย่างหนึ่งมีทิศดิ่งลง ให้มีทิศดิ่งลงครูก็เอาแปะไว้ตรงนี้ weight ของอันที่หนึ่งซึ่งเราไม่ทราบค่า เสร็จแล้วสมมุติครูอ่านระยะจากตรงนี้มาตรงนี้ ได้เท่าไหร่ สมมุตินะ สมมุติ ได้ 0.2 เมตร ก็คือ 20 เซน สมมุติ ใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกถ้านักเรียนอ่านตรงเนี้ยใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วคือมันขยับไปขยับมาได้อยู่ใช่ป่ะอ่ะเสร็จแล้วดินน้ำมันก็ให้เป็น น้ำหนักชิ้นที่เท่าไหร่ ชิ้นที่สองครูก็แปะลงไป ทิศของมันดิ่งลงใช่ไหมคะ เสร็จแล้วระยะจากจุดหมุน มายังอะไร มายังดินน้ำมันของครูเป็นระยะ R2 คราวนี้เนี่ย balance และเสร็จแล้วทำอะไรต่อ ดูทิศของน้ำหนักมีทิศเป็นไงคะ ดิ่งลงใช่ไหมตามลูกศรชี้ เสร็จแล้วระยะ R เนี่ยทำ อยู่ในแนวอะไร ในแนวนอนใช่ไหมคะ ตั้งฉากกันไหม ตั้งฉากกันไหมคะ ตั้งฉากก็คือมุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ 90คำว่าตั้งฉาก วิธีการก็คือเมื่อเราได้คานที่สมดุลแบบนี้แล้ว นี่เราก็จะเอามาใส่สมการนี้ ฝั่งขวามือจะทำให้เกิดการบิดในทิศอะไรคะ เนี่ยทำมืออย่างเงี้ยทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าตามเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกา ส่วนฝั่งขวามือของนักเรียนก็คือบิดในทิศตามเข็มนาฬิกา ซึ่งผลจากการ cross กันระหว่างน้ำหนักใช่ไหมคะ weight กับระยะ R เราจะได้สิ่งที่เรียกว่าแรงบิด ซึ่งในงานช่างเรียกอย่างว่าอะไรนะ torque ใช่ไหมคะ torque หรือแรงบิดใช่ไหมคะ หรือโมเมนต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้คานสมดุลเขาเรียกว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกามันเป็นไงกัน มีค่าเท่ากัน คราวนี้เราแทนค่าลงไป โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาก็เกิดจาก W1 cross กับ R อะไรคะ R1 แล้วก็คูณด้วยอะไรลูก ไซน์ของมุมซีตา ส่วนฝั่งขวาโมเมนต์ตามก็เกิดจาก W 2 cross กับ R 2 คูณด้วยไซน์ซีตา W 1เนี่ยเราไม่รู้ค่าใช่ไหมเราจะหา เราก็ทิ้งไว้อย่างเดิมให้เป็น W 1 R 1เป็นระยะเท่าไหร่คะ 0.2 ค่ะ 0.2 คูณด้วยไซน์ของมุม 90 องศาถูกไหม เพราะ R กับเวจตั้งฉากกัน ฝั่งขวา W 2 เรารู้ค่าเพราะครูอ่านได้ 4 ออนใช่ไหมคะ 4 ออน ในที่นี้ให้เป็นหน่วยอะไรไปก่อน นิวตัน หน่วยของน้ำหนักเป็นนิวตันนะคะ 4 R 2 เท่าไหร่คะ เนี่ย R 2 อยู่ตรงนี้เนี่ย 0.13 คูณด้วยไซน์อะไรเช่นกัน 90 เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือ W 1 คูณ 0.2 ไซน์ 90 มีค่าเท่ากับ 1 ฝั่งนี้ 4 คูณ 0.13 คูณ 1 เช่นกัน เราก็ย้ายข้างแก้สมการ 4 คูณ 0.13 คูณ 1 แล้วก็หารด้วยอะไรคะ 0.20 คูณ 1 ไอ้ 1 กับ 1 เนี่ยมันก็เป็นไงกันไป หายกันไปตัดกันไป เพราะฉะนั้นนักเรียนกดเครื่องคิดเลขนักเรียนก็จะได้คำตอบของอะไรออกมาคะ W อะไรออกมา W 1 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0. จุดอะไร สมมติ 2 หารนี่ได้ 2 ใช่ไหมได้ 20 คูณนี้เข้าไปก็คือ 0. จุด หรือ 2.6 ตอบเท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลข ได้ 2.6 หน่วยก็ออกมาเป็นนิวตัน